ดาวดำโดยจอมมารน้อย หลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้แพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกชั่วคราว ม็อบขับไล่รัฐบาลนัดชุมนุมใหญ่พร้อมยื่น 3 เงื่อนไข คือ 1. แพทองธารต้องลาออก 2. พรรคร่วมต้องถอนตัว 3. มวลชนต้องปกป้องอธิปไตย แต่กลับไม่มีคำอธิบายว่าจะตั้งรัฐบาลใหม่อย่างไร จนทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าแกนนำม็อบอาจจงใจไม่เสนอทางออกเพื่อเปิดช่องให้เกิดรัฐประหาร โดยบางคนถึงกับปราศัยในทำนอง ถ้าแก้ไม่ได้ก็ทำไป ขอแค่ไม่ใช่พลเอก ทั้งที่รู้ดีว่าหากแพทองธารลาออก พรรคเพื่อไทยก็ยังเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่ดี ส่วนทางออกอื่น เช่นดันอนุทินหรือดึงพรรคประชาชนมาตั้งรัฐบาลก็ล้วนเป็นไปได้ยาก เงื่อนไขที่ยื่นมาจึงดูไม่มีน้ำหนักและขัดแย้งในตัวเอง เหมือนเป็นเพียงการปลุกม็อบโดยไร้เป้าหมายจริงจัง หวังเพียงให้เกิดการล้มรัฐบาลและเปิดทางกลับสู่อำนาจแบบที่เคยร่วมสังฆกรรมกับเผด็จการมาก่อน หากแกนนำม็อบไม่ต้องการให้ถูกมองว่าชักนำรัฐประหาร ควรชัดเจนว่าทางออกต้องอยู่ในระบบรัฐสภา เช่นลาออก ฟอร์มรัฐบาลใหม่ หรือยุบสภาเลือกตั้ง หากปล่อยให้คลุมเครือก็เท่ากับเปิดทางสู่วงจรอุบาทแบบเดิม ที่ประชาชนต้องรับกรรมซ้ำซากอีกครั้ง และทุกท่านสามารถติดตามคอลัมน์ดาวดำโดยจอมมารน้อยได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ